สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน โอ้โห มาเจอแบบนี้ เริ่มไปทีละ
ใจหายเลยนะ
เริ่มไปทีละหลังสองหลังนะคะทุกคน พี่เมย์ก็มาขนของนะคะ อันนี้ แต่ว่าไปไหนอะ
จำปาดง
โห
ขนขนไปไว้จำปาดงนะครับ แต่ว่าอ่าบ้านหลังนี้ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ บ้านหลังนี้ยังอยู่
อ่า
แต่ว่าของข้างในคือจะย้ายไปจำปาดงหมด
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห ทุกคน
อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะ
ไปอีกแล้ว ไปหมดแล้วนะคะ
ไปดูบ้านเอ่อ อะไรนะ
อาเช็ดตอนนี้แหละ
ร้านป้าคำใส
ย่า
ก็ย้ายออกไปแล้วนะครับ
ฮะ
อยู่ยังไงเราเขาไปหมดแล้วเนี่ย
เขาไปหมดแล้วเราเหลือแต่เรานี่แหละนี่
ป้า
ดูสิงอกแงกแงก
หนึ่งสองสามพโน
อ่า
หายหมดแล้วนะคะ
แค่นี้แหละ
ร้านป้าคำใสก็
นะขนม
เกลี้ยงแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานยังมีอยู่แต่วันนี้
เมื่อวาน
ไม่เหลือแล้ว
ย่าใจหาย
นี้ไม่มี
นะคะ
เลยนะ
ใจหายเมื่อวานนี้ป้าคำใส
อืม
มาวันนี้
อันนี้เกลี้ยงเลยป้าคำใสทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อย
ค่ะ
ครับผม
วันนี้นายโพธิ
อืม
โอ้
ไป
อืม
นายโพธิอีก
แล้ว
นายโพธิย้ายอีกแล้ว
โอ้โห
ย้ายอีกแล้ว
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่งใหม่นายโพธิที่จำปาดง
อื
แล้วก็มา
ม
ลุงจิม
ลุงจิมก็
ลุงจิมนะครับ
ลุงจิมก็เอาที่นอนไปแล้ว
ย้ายเครื่องของไปแล้วนะคะทุกคน
โอ้ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับ
อีกหน่อยก็จะไม่เหลือใครนะคะ
แบบนี้จะเหลือใครบ้าง
เหลือแค่เราเนาะย่า
เหลือแค่เรา
โอ้ย
เหลือแค่เราสองสามนี่แหละกับตาแล้วตาจะไปไหม
แล้วเรา แล้วเราจะอยู่ยังไงอะย่า
ทำมาเลยนอน
ตา
นับตังรถนะลูก
ตาไม่ไป
รับตั้งลองรถเด้อ
ลงระวังรถ
ทำมาเลยนอนมื้อเช้าเลยตื่น
กินละนอนกินละนอนเช้าละตื่น
อืม เป่าอยู่นี่เลย
อ้าว โอ้
ตา เพื่อนไปหมดแล้วนะตา มีใครอยู่เป็นเพื่อน
อยู่ผู้เดียวก็ได้ เพราะว่าเฒ่าแล้วบ่เกี่ยวกับหมู่ก็ดอก
แมนบอ
อืม เพราะว่าหมู่ก็พอได้แต่เอิ้นใส่ระยะนั่นนะนะนะ
ตาชาญใช่ไหม
เออ
โอ้
เมืองเมืองข่าวไทยลาวกำลังกินแบะ
อ้าวแซ่บอยู่แม่
<laughs> มีคือทอดเขาวะตา
ฮะ
มีคือทอดเขาวะ
เขาแซ่บอยู่แม่น่ะ
จักแหล้วเขาไม่เคยกินจักเทื่อเนาะ
ตายละ กินทอดเบ้บ่นี่
แต่ว่าลาวเขาบ่กินดิบก็กินได้เขา
แม่นสบอแม่นว่าเราคือโง่นี่บ่ตา
ไม่ มันก็ละแม่นนะมะเขาแต่เคยกิน
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอก
นะ
สายตา
เขากำลังคั่วเขากำลังล่างเนี่ยเขาเผาเลยเขาล่างแบ้
โอ้
เขาละกินคือโง่นี่ละ
เขากินแบ่บ่
อืม
โอ้ เป็นยังไงบ้างตาอยู่เงียบๆเราน่ะเขายกไปสามหลังแล้ววันนี้
อันนี้สามหลังบ่กะยาเราคันจังหน่อย
วันนี้สามหลังแล้วนะครับ
บัดเทื่อยกมาเขายันเขาโว้ยนกคืนงอยกมาโหล่ะ
<laughs>
เขาไปอีกแล้ว
บัดเทื่อได้ยก พังซะก่อนอันนี้นะ
อ่า
พังแล้วคือล่อล่อมึงจักหน่อย เพราะว่าบ้านมันใกล้อยู่มันบ่ได้เดือดร้อนกระดอก
โอ้บ่ไปบ่
อืม
ก็เปิดยางคันสิไปก็ให้เขาเอาของไปเลยก็ยาเฮือนก็เขาอยากป้าไว้นี่ก็ป้า
อันเฮือนนี้สร้างพงจะละฮืออยู่ได้ได
จักบ่จักนำเขา
บ่
มื้อนี้พัดไปเผามึงเขาเข้าบ้านให้บ่ได้นั่นมาบ่ทันเด็กน้อยมาโรงเรียนเขานั่งหลิน
ใจ
อืม
โอ้เมื่อวานนี้นาที นาทีมาเนาะตาไม่เปิดร้านบอกเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
ก่อนนะ
เมื่อเมื่อวาน
เออเมื่อก่อนนะตาไม่ได้มา นาทีโอ้ย หิวโคก <laughs> เมื่อวานนี้มาอยู่นะ
เงียบเหงาแล้วนะคะกกอกที่นี้หน้าบ้านลุงพลเงียบเหงาแล้วนะคะคนไปหมดแล้วทุกคน
เงียบเหงา
จักหน่อยอยู่ไปอยู่ไปเนาะมันก็ลืมเองหรอก
อ้าวก็ยังมีเพื่อนอีกอยู่ป้าป้าซอ
ใจหายหมดใจหายเหมือนกันนะคะ
ยังมีป้าซออีกช่องหนึ่ง
ภาพที่เคยมีแต่ความ
ดู ดูแม่
สนุกเฮฮายูทูบ
หมาอัน ปะซ้อหมาอันนั้นเอาเมื่อแล้วบ่ยายซ้อ
เต็มนะคะแต่ ไม่มีละ
หมาเอาไปแล้วบ่หมาบักเยกโปกเยกเปกนำหมดนั่นน่ะ
ป้าซอยังอยู่นะคะป้าซอ
เออ
ป้าซอเป็นไงเขาย้ายไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าอัน ยามมื้อแลงมามันนอนอยู่นะหัน
อ่าเมื่อเช้านี้สีทองวันนี้สีเขียว
คืออะไรสีแท้
น้ำตังน้ำตังจำแม่ไม่ได้ หรือว่าแม่เป็นสีไหนกัน
ผมแม่สีอะไร
ผมแม่สีเบือ
แน่
ผมแม่สีเบือ
<laughs>
อย่าดื้อ
น้ำตังงงงงใน
ให้ยายไปเพื่อ
งงงงง
สีผมแม่
ยังบ่ได้อยู่น้ำยายมื้อนี้
งงงงแล้วพอไปที่เลิกแล้ว
พอไปสิเลย ไปไหน
เดินนะ
ไปทำงานที่ไหน
ทำงานจะถูก
ไปนอนภูทำงานอยู่ภูเหรอ
ใจหาย จะเหลือใครบ้างนะครับอยู่
บ่ ยายเฮาใส่ใต้บ่ยาย
กกอกของเรานะครับ อย่างน้อยก็มีแอดมินนะครับ
เออ
ก็เหลือ
อ่า
เหลือแค่แอดมินกับย่าชีแล้วก็ตาชาญ
มันหักได้ขายกันอันนั้น
อือฮะ
นะ
มันเออมันอยู่เครือทางมัน
แล้วก็เรานี่แหละ
ใช่
ทางอันนี้มันมันบ่แม่นดอกบ่นั่น
ไปหมดแล้ว
ได้หมดแล้วเหงา
บางทีเขา
โอ
เลย
เขามาแต่ผุนเนาะมาหอนี้เขาก็มาเวมึง
้ย ไปหมดแล้วนะคะทุกคนก็ไปทีละหลังสองหลังนะคะ
โอ้มันอยู่เลิกโพดของ
อะไร
บัดนี้คือว่าจะเอามันนี่นะเขาทาง
อะไรคะ
มีดกับโดนัทนะครับ
ยูทูบเขาบอกว่ามันไปไกลมากนี่มากินตามนี้ก็ได้
โอ้โห มีโดนัทด้วย เฮ้อ
เปิดร้านอาหารแล้ว
เออ
อันนี้ก็สมมติว่ามันอยู่
ไว้ละ
หนูเข้า
แต่ลึกฝุ่นแหละ
เข้ามานี่เอออย่าเอาไปทาง
เขามาเขาบ่เห็นเขาก็สิได้ขาย
ตาก็เหงาไหมตา
เขาขายตามกลางบ้านเขาสิได้ขายบอกก็อันเดียว
ไม่เหงาเท่าไหร่ มี มีโซเชียลอยู่เป็นเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราก็ชินนะคะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราก็ชิน
อ่า
แต่ว่าแรกๆก็เหงานะ
เพราะว่า เออวิววิวหน่อย
อ่า
แต่เก่านะแต่เก่าอีตาพี่สัง
แรกๆวิววิวหน่อยเดี๋ยวอยู่ต่อไปต่อไปก็น่าจะชิน
อันนั้นเราไปเฮ็ดอยู่แต่แก้งกอก
เราคิดถึงเราก็ไปหา
แต่ข่อยแล้วเทื่อก็ยังกลายไปก็ยังไปกินกาแฟน้ำเหล้า
มันไม่ได้แบบ ข้าม
น้องวิวจะทำความสะอาด
อ่าประเทศอะไรเนาะมันอยู่ใกล้ๆนะครับ
ใช่
วิวจะมา
อะไรนะใจประสงค์ กลางดงก็ว่าทงนะครับ
เออ
ใจขี้ข้านกลางบ้านก็ว่าดงนะ
ถ้าใจประสงค์นะคะ
ก็อ่า
ไม่มีคำว่าไกลใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่
นี่นะคะ ก็อยู่
เอาตังค์ยายไปไหน
สี่ห้าคนนะคะ เย็นมา
ไม่ได้ไปโรงเรียน
ก็เงียบนะคะทุกคน
ปกติเธออาจจะนี่น้อยอยู่บ้านน่าจะไปโรงเรียนเหรอได้ ไปโรงเรียนสองปีก็ไปโรงเรียนแล้วปี ปัดเข้าติดตะกี้นี้ กูปีเข้าปัดเข้า
เออลังเถือสองเท่าสองคนน่ะลังเถือก็มานอนอยู่นี่แหละ
เออ
สีเด็กๆมาแล้วหอนอู้งงว่า
โอ
มันหอนแล้วมันมี
จอย
้ย
มันมีเห่าได้ปีโป้มันมีเห่าแต่มันหอน
อืมแต่อัน
มันหอนอย่างเดียว
มือหนึ่งน่ะได้ยินเสียงมอไซค์เขามา
เออ
มาฮอดแล้วจะเขาอันนั้นเขาแวเขาพุ่นน่ะมะนอนได้ยินเสียงเห่างงโอ้ยเห่าโลดว่ากูนอนอย่างเดียวว่ะ
มันหอนอย่างเดียวมันมีเห่าได้
ว่าแต่มึงบ่มาไขเฮือนกูก็ยาดอก
วิว
ตะกี้น่ะมันกินข้าวตะกี้น่ะเขาปัดข้าวมันกินมันกินข้าว
เรียบที่ เรียบที่
มันกินข้าว มันไม่หอน เอ้ยมันมันหอนกางเง่นก็หอน
เฮ้ย เสียดายจังเลย
มันมาแล้วมาแล้วจะว่าพลงนะมาแล้วนั่น
มันมามันมาลำค่อยตะกี้มันกินข้าวค่อยพาถ้ามันกินแล้วกระยางมานี่
ยามยามมื้อเช้าน่ะตื่นแต่เช้าแท้ๆเด้
อ่ะตัวนี้บอกเย็บปกเย็บปก โอ
มันยามมื้อ้เช้าน่ะมันมากับตาเสือ
โอ
มันเลาะแท้นี่
มัน้มาคู่มือตอนเช้าเนาะค่อยตื่นมาแล้วมันมาแล้ว
อืมมามื้อเช้า
อื
อืม
ม
ค่อยก็ได้มั่นนี่แหละเป็นหมู่ ตอนนี้ค่อยมีสบายน่ะ
มื้อเช้านี่เห็นหมา
เออ
มันนอนเป้าค่อยจนว่ามืด
จอยตัวหนึ่งมาจักไปทีบใด
โอ
มือ้ เออตอนนี้ค่อยเป็นอันนั้นแล้วมันนอนเป้าค่อยนะไม่ไม่ไปซิเลยเลยได้นี่ตัวนี้น่ะแต่ปักโจดี้จะไม่สนเจออันนี้น่ะเป้าตลอดเลย
มันได้ มันได้กินน้ำเจ้าเด้ อืม
เอา
เอาอะไร มามาเขามาต่อย
เราทุกคน
ไปมามาก็มาซื้อมามาอยู่นะค่ะมันมีมามา
ไปแล้วนะคะ
อ้าวมาสั่งอะไร
พัดมามาบอก
ไอเดีย
เราก็อยู่กันแค่นี้นะทุกคนเนาะ
สั่งอะไร
ผัดมาม่า
ไป ตอนนี้ก็ติดตามป้าวิวนะคะป้าวิวมีเหงื่อตกนะคะทุกคน
ไม่ยอมลงเลยบอกเลยว่าเหงื่อตกจริง
ฮ่าน สมใจบ
<laughs> ส่มใจอยาก
ถามหาแต่ป้าวิวอ่ะ
สมใจอยาก
โอเคเอาตังปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว
เฮ้ย น้ำตาไปเคลียร์แม่แม่นั่นเหรอ <laughs> ไม่ยอมลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอุ้มก่อนแป๊บนึง
โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ
มามา ฝากช่องแม่แนนกกอกเลยเร็ว